แต่ลิตาใช้ไม่เป็นนะคะพี่ตอมเคยสอนแล้ว แต่ว่ายังทำไม่ได้ เป็นขายสวยอะขายขำยังไม่ได้ขำเลยนะครับคุณพี่ขำกี่โมง
เราใช้เวลายี่สิบ
เขาถึงนู่นแล้วเหรอคะ
ไม่เขาอีก
อีกยี่
ยี่สิบ
อ๋อ ควงช้อนโชว์ ผมไม่ได้นะคะติดเล็บ <laughs> No matter how thought your day is, I'm very glad you come to see me on TikTok. Oh, thank you. Very happy to see you in this too.
เอ๊ะ
Hi, Basil.
มีใครรู้บ้างว่าแบงค์ไปฟิลิปปินส์เมื่อไหร่
You are so maganda.
ทำไมยี่สิบสามพี่เดียไม่ว่าง คือแบงค์เสร็จ final อี พี ที่ไทยเราไปฟิลิปปินส์เลยเหรอ มีใครรู้บ้างคะทุกคน
มีใครรู้ไหมคะว่า แบงค์ซีรีส์ไปฟิลิปปินส์เมื่อไหร่คะ
แบบเขาเสร็จ final อี พี ที่ไทยเราไปเลยเหรอ
เขาบินเขามีงานวันไหนอะคะ